ท่านสอวอทั้งหลายคะท่านมาทําสิ่งที่ถูกต้องมาทําสิ่งที่ประชาชนจะยกย่องด้วยการชะลอการลงมติใดๆในการเลือกผู้ดํารงตําแหน่งต่อไปนับจากนี้ท่านทั้งหลายเลือกได้ว่าท่านจะให้ประชาชนจดจาท่านในฐานะอย่างไรขอบคุณคะ่ะประเด็นนี้เราเคยลงมติไปแล้วนะครับเมื่อสมัยประชุมที่แล้วไม่ทราบว่าผู้อวิรา,ายเนี่ยฟังไม่เข้าใจหรือไม่เคารพประชาธิปไตยที่ใช้เสียงข้างมากเราคุยกันไปเรียบร้อยแล้วแล้ววันนั้นสิ่งที่ผมเห็นคือท่าน ไม่เข้าร่วมแล้วท่านก็เดินออกไปด้วยแล้ววันนี้ถ้าท่านรู้สึกว่าเป็นแบบนั้นผมก็รู้สึกว่าประตูข้างหลังสองบานเนี่ยมันว่างอยู่นะครับผมแนะนาว่าเดินออกไปได้เลยครับเพราะว่าวันนี้มันควรที่จะต้องตรงตรรมติกไปแล้วเราใช้ระบบประชาธิป,ปไตยนะครับประเทศนี้นะครับไม่ได้ใช้เสียงอะไรที่ท่านบอกเลยนะครับเช<อ>ิญครับท่านไล่ดิฉันออกจากห้องประชุมท่านไม่มีสิทธิไล่ดิฉันดิฉันมีสิทธิ์ที่จะยืนอภิปรายในฐานะสวตรงนี้ในฐานะผู้รับใช้ประชาชนคนที่จะไล่ดิฉันออกจากห้องประชุมก็คือประชาชนจะเป็นคนไล่คน ที่ไม่มีความเหมาะสมคนที่ไม่ทําหน้าที่เพื่อประชาชนคนที่รับเงินเดือนภาษีของประชาชนแล้วทอรยศกับประชาชนทําหน้าที่เพื่อตัวเองเพื่อกลุ่มของตัวเองนันทนาครับเชิญท่านครับเชิญท่านจันทน,น,นาครับเชิญครับเปลี่ยนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันนันทนานันทาวโรภาสมาชิกวุฒิสภานี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เรากําลังจะพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลในองค์กรอิสระ ที่ชื่อกสทชโดยคณะบุคคลที่เรากำลังให้ความเห็นชอบนี้จะมาทำหน้าที่ติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงานของกสทชนี่คือซูเปอร์บอร์ดเป็นบอร์ดที่จะมาตรวจสอบบอร์ดกสทชอีกทีหนึง่งจึงถือว่ามีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากสทชหรือถ้าจะว่าไปแล้วสำคัญมากกว่าซะอีก แล้วท่านภูมิใจลระคะที่จะทำหน้าที่เห็นชอบตำแหน่งสำคัญเช่นนี้ในขณะที่สอวอเกินครึ่งสภาถูกแจ้งข้อกล่าวหาในเรื่องที่มาไม่ชอบแล้วเหตุไฉนท่านจึงกระเฮี่ยนกระหือลือที่จะลงมติให้ได้ทั้งที่มันค้านความรู้สึกของผู้คนยิ่งท่านทั้งหลายลงมติไปมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งเป็นการเพิ่มพูมลมรดกบาปให้แก่สังคมมากขึ้นเท่านั้นหากสุดทางแล้วพบว่าท่านขาดคุณสมบัติตรงกันข้ามหากท่านบริสุทธิ์ท่านก็รอจนท่านแก้แก้ข้อกล่าวหาให้สิ้นสงสัยเสียก่อนหลุดพ้นคดีมาเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วค่อยมาลงมติไม่สายเกินไปค่ะตำแหน่งเหล่านี้รอได้ ดิฉันจะไม่ยอมให้เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องปกติเด็ดขาดและดิฉันจะไม่ยอมให้การลงมติของสอวอที่ถูกแจ้งข้อข่าวหาเป็นเรื่องปกติก็เห็นเห็นอยู่ว่ามันไม่เป็นเรื่องที่ปกติประชาชนทั่วไปก็เห็นว่ามันเป็นเรื่องไม่ปกติ เรื่องการเห็นชอบบุคคลในองค์กรอิสระและบุคคลในกระบวนการยุติธรรมิฉันได้สื่อสารในสภาแห่งนี้มาหลายต่อหลายครั้งแล้วได้เคยโน้มน้าวใจให้ท่านเห็นถึงความขัดกันแห่งผลประโยชน์ที่ท่านเป็นผู้ถูกกล่าวหาแล้วไปเลือกผู้ที่มาตัดสินคดีของท่านสิ่งนี้จะเป็นการทำลายหลักนิติธรรมหลักธรรมมาพิบาลทั้งหมด ได้เคยแสดงให้ท่านเห็นถึงความไม่พอใจของประชาชนที่ต้องการให้คดีการหัวสอวอถึงที่สุดก่อนก่อนที่ท่านจะทำหน้าที่ในการลงมติเลือกผู้ดำรงตำแหน่งใดๆทำไมสอวอจึงควรชะลอการลงมติในการเลือกองค์กรอิสระและชะลอการตั้งกรรมธิการพิจารณาคุณสมบัติทั้งหลายออกไปจนกว่าคดีจะสิ้นสุด เพราะหากดึงดันที่จะลงมติในวันนี้หรือต่อๆไปสังคมก็จะมองว่าท่านใช้สถานะสอวอเพื่อประโยชน์แห่งตัวท่านเองโดยแท้ท่านอาจจะโต้แย้งเรื่องข้อกฎหมายว่าไม่มีกฎหมายใดเปิดช่องให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เป็นบางส่วนได้หรืออาจจะมีผู้ร้องว่าท่านสอวอละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรา157ดิฉันก็ต้องยก สิ่งที่เรียนได้เคยกล่าวมาแล้วท่านผู้รู้นั่นก็คือศาสตราจารย์จรันพักดีธนาคุณอดีตตุลาการสารรัฐธรรมนูญซึ่งเมื่อวานนี้ท่านก็ได้มาถแถลงในนามกรรมธิการ Entertainment Complex ท่านก็น่าจะเชื่อถือสิ่งที่ท่านจารันได้พูดใช่ไหมคะทำไมท่านจึงเลือกเชื่อท่านจารันในเรื่อง Entertainment Complex แต่พอท่านจารันแนะนำให้ท่านชะลอการลงมติพวกท่านกับทำตรงกันข้ามมันย้อนแย้งไหมคะเดี๋ยนยกสิ่งที่ท่านอาจารย์จารันได้พูดไว้อีกครั้งหนึ่งกฎหมายไม่ได้เขียนห้ามท่านเอาไว้ก็จริงแต่ประเด็นที่ละเอียดกว่ากฎหมายมันสมควรทำหรือไม่มันจะฝ่าฝืนจริยธรรมหรือไม่ ต้องระมัดระวังอย่างยิ صل, fine, ่งไม่เช่นนั้นแล้วไอ้ที่คิดว่าไม่มีปัญหามันจะมีปัญหาใหญ่ทีเดียวเวลาตรวจสอบคนที่ทำหน้าที่สำคัญต้องตรวจสอบทางจริยธรรมว่าเป็นแบบอย่างได้หรือไม่เมื่อเราตรวจสอบเขาคนตรวจสอบต้องมีมาตรฐานจริยธรรมเพราะฉะนั้นในความเห็นของอาจารย์จรันภักดีธนากุลเพื่อความรอบคอบท่านเห็นว่าควรเลื่อนภารกิจเหล่านี้ออกไปก่อน เพราะคนในองค์กรอิสระเหล่านี้ท่านยังทำงานได้อยู่ไม่ได้มีเหตุว่าถ้าไม่ได้ผ่านภายในวันนี้เดือนนี้จะเกิดสุญญากาศขึ้นนี่คือคำแนะนำจากปรมาจารย์ทางด้านกฎหมายและเป็นอดีตตุลาการสารธรรมนูญซึ่งชี้ให้ท่านสอวอทั้งหลายชะลอการทำหน้าที่เกี่ยวกับการเลือก ผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระออกไปก่อนเพื่อความสง่าง,งามของการดำรงตำแหน่งสมาชิกบุษธิสภาและเพื่อมีให้การลงมติในวันนี้สร้างปัญหาต่อประเทศชาติและตัวท่านเองในอนาคตหากท่านไม่ปิดหูปิดตาตัวเองท่านย่อมทราบดีว่าขณะนี้ประชาชนจำนวนมาก กล่าวขานถึงสอวอชุดนี้อย่างไรเขาคลางแคลงใจในที่มาของสอวชุดนี้อย่างไรความเป็นสอวอของท่านจะสูงขึ้นหากท่านใช้จิตสำนึกและจะริยธรรมให้มากประชาชนผู้เป็นเจ้านายของท่านจับตาดูท่านอยู่แม้ท่านอาจจะไม่ได้สร้างสรรผลงานอะไรที่ประชาชนประทับใจ ก็อย่ามินน้ำใจประชาชนด้วยการดึงดันที่จะลงมติเลือกผู้ดำรงตำแหน่งต่างๆต่อไปจึงขอเชิญชวนให้ท่านสมาชิกวุฒิสภาทุกท่านหยุดการกระทำที่อาจจะขัดต่อจริยธรรมด้วยการชะลอการลงมติในการเลือกกตปออกไปจนกว่าการตรวจสอบคดีความต่างๆของท่านจะสิ้นสุดและตัวดีทันเองก็ยินดีที่จะสละ อำนาจในการที่จะเลือกในวันนี้แม้ดิฉันไม่ได้เป็นผู้ถูกกล่าวหาในคดีนี้แต่ดิฉันเห็นว่าสอวอทุกคนทั้ง200คนควรชะลอการเลือกองค์กรอิสระท่านสอวอทั้งหลายคะท่านมาทำสิ่งที่ถูกต้องมาทำสิ่งที่ประชาชนจะยกย่อง ด้วยการชะลอการลงมติใดๆในการเลือกผู้ดำรงตำแหน่งต่อไปนับจากนี้ท่านทั้งหลายเลือกได้ว่าท่านจะให้ประชาชนจดจำท่านในฐานะอย่างไรขอบคุณค่ะเชิญท่านพิสิทธิ์อภิวัฒนะพงศ์ครับคราบเรียนท่านประธานที่เคารพผมพิสิทธ์อภิวัฒนาพงศ์สมาชิกวุฒิสภาครับท่านประธานที่เคารพครับประเด็นนี้เราเคย ลงมติไปแล้วนะครับเมื่อสมัยประชุมที่แล้วไม่ทราบว่าผู้อภิปรายเนี่ยฟังไม่เข้าใจหรือไม่เคารพประชาธิปไตยที่ใช้เสียงข้างมากเราคุยกันไปเรียบร้อยแล้วแล้ววันนั้นสิ่งที่ผมเห็นคือท่านไม่เข้าร่วมแล้วท่านก็เดินออกไปด้วยแล้ววันนี้ถ้าท่านรู้สึกว่าเป็นแบบนั้นผมก็รู้สึกว่าประตูข้างหลังสองบานเนี่ยมันว่างอยู่นะครับผมแนะนาว่าเดินออกไปได้เลยครับเพราะว่าวันนี้มันควรที่จะต้องลงตมติไปแล้ว เราใช้ระบบประชาธิปไตยนะครับประเทศนี้นะครับไม่ได้ใช้เสียงอะไรที่ท่านบอกเลยนะครับและอยากให้ท่านประธานนะครับควบคุมการประชุมด้วยนะครับเพราะว่าข้อประชุมข้อบังคับที่55ระบุไว้ชัดเจนนะครับการอภิปรายเนี่ยมันซ้ำซากนะครับกับคราวที่แล้วนะครับท่านประธานขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมขออนุญาตอย่างนี้ครับเออ ขอเรื่องนี้นะครับประเด็นนี้นะครับในขะ่าวประชุมวุฒิสภาครั้งที่สองสมัยวิสามันสุขที่30พฤษภาสองพที่ประชุมได้พิจายติของท่านทวริสเกี่ยวกับการชะลอการทํําากรทาหน้าที่ในการให้ความเผิดชอบของวุฒิสภาซึ่งที่ประชุมได้พิปรายกันไปแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยผมว่าดังนั้น,นในการดําเนินการในวันนี้นะครับจึงเป็นไปตามมติของที่ประชุมนะครับผมขอให้หยุดเรื่องนี้ได้แล้วครับ แรารที่านขอใช้สิทธิ์พลาดพิงค่ะจะใช้สิทธิ์พลาดพิงนะครับก็ขอแค่นี้นะครับขอที่ทัานใช้สิทธิ์พลาดพิงสิ่งที่ท่านสวอที่ท่านพูดมาท่านไล่ดิฉันออกจากห้องประชุมท่านไม่มีสิทธิ์ไล่ดิฉันดิฉันมีสิทธิ์ที่จะยืนอภิปรายในฐานะสวอตรงนี้ในฐานะผู้รับใช้ประชาชนคนที่จะไล่ดิฉันออกจากห้องประชุมก็คือประชาชนจะเป็นคนไล่ คนที่ไม่มีความเหมาะสมคนที่ไม่ทำหน้าที่เพื่อประชาชนคนที่รับเงินเดือนภาษีของประชาชนแล้วทรยศกับประชาชนทำหน้าที่เพื่อตัวเองเพื่อกลุ่มของตัวเองดิฉันต้องพูดเรื่องนี้ซ้ำเพราะท่านก็ยังทำหน้าที่ตรงนี้อยู่ซ้ำอีกแล้วท่านก็ทำในสิ่งที่ประชาชนไม่พอใจ ท่านยังติดคดีอยู่ท่านเป็นผู้กล่าวหาผู้ถูกกล่าวหาแล้วท่านก็ยังทำหน้าที่ฝืนความรู้สึกของประชาชนดิฉันฟ้องประชาชนค่ะและดิฉันไม่ร,ร่วมลงมติแน่นอนแต่ดิฉันอยู่ในนี้ในฐานะผู้รับใช้ประชาชนคนที่จะไล่ดิฉันออกจากห้องประชุมนี้ประชาชนค่ะเพราะดิฉันไม่ได้ทำผิดข้อบังคับการประชุมใดๆและดิฉันกำลังทำหน้าที่รักษาผลประโยชน์ของประชาชนอย่างถึงที่สุด เมื่อคนที่มีมนทินคนที่ถูกกล่าวหายังดึงดันที่จะทำหน้าที่ตรงนี้แต่ฉันเรียกร้องจริยธรรมเรียกร้องสิ่งที่เป็นจิตสำนึกซึ่งมันสูงกว่ากฎหมายท่านมีไหมคะท่านพยายามที่จะรักษาผลประโยชน์ของประชาชนไหมหรือท่านกำลังทำสิ่งที่เป็นผลประโยชน์ของตัวท่านเองและกลุ่มของท่านผมขอ,อยญาใช่ <ไป S 1> วาจาแ,แบบนี้นะครับมันัไม่จบครับท,ท่านพิสิธิ์ครับท่านจานานาครับผมขอแค่นี้ครับ ครับครับขอดําเนินการต่อเพราะว่าเรื่องนี้ได้มีการมีมติที่ประชุมไปแล้วเชิญอาจารย์ครับขอบคุณครับจะรับฟังท่านประธานค่ะเชิญนั่งครับขอบคุณครับครับต่อไปยังมีผู้ใดจะพิปรายในส่วนที่เปิดเผยไหมครับคือท่านเดชาครับถ้าเป็นเรื่องนี้นะครับผมผมผมขอนะครับถ้าเรื่องนี้จะไม่จะไม่พูดแล้วแต่ถ้าเป็นเรื่องของการ จะดําเนินการเรื่องนี้ต่อเชิญในส่วนที่เปิดเผยครับเฉพาะในส่วนที่เปิดเผยเชิญครับครับท่านประธานครับผมไม่ทะเลาะกับใครหรอกครับเพื่อนผมทั้งนั้นเลยในนี้มาด้วยกันแบบเงือตกกันทั้งนั้นครับทุกคนครับท่านประธานครับผมเดชานุตาลัยสมาชิกวุฒิสภาหมายเลข46นะครับจากเขตหนองจอกกรุงเทพมหานครกลุ่มที่ห่อขอโทษท่านประธานด้วยครับคือผมเข้ามาช้าผมอภิปรายเรื่องนี้ได้เลยใช่ไหมครับสอบถามครับคือในประเด็นนี้ท่านประธานผมไปเจอ ผู้สมัครท่านหนึ่งนะครับสมานาครับเหมือนกับเขาลงสมัครผิดกลุ่มหรือเปล่าสมานาเอาเฉพาะส่วนที่เปิดเผยครับส่วนที่รับเดี๋ยวเอาไว้ที่หลังครับโอเคครับขอบคุณครับถ้าถ้าถ้าไม่มีนะครับก็ครับเป็นนั้นจบการพิจารณาของส่วนแรกครับต่อไปเป็น ต่อไปเป็นการพิจารณารายงานของคณะกรรมการในส่วนที่เป็นรายงานลับและในการพิจารณารายงานส่วนนี้นะครับคณะกรรมการสามัญได้ร้องขอต่อที่ประชุมเพื่อให้มีการดาเนินการประชุมลับตามข้อบังคับข้อ1 1 2วรรคสองนะครับต่อไปนี้จะเป็นการประชุมลับครับท่านสมาชิกครับในการประชุมลับนะครับระเบียบ